คุณครับ คุณชอบ K-Home SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน K-Home SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบูลแสงทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นที่นี่นะครับ และเช่นเคยครับ การฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot หรือว่าชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง ย้อนหลังหรือฟังแบบเรียลไทม์นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.yutcareyou.com เคยแวะเข้าไปชมบ้างหรือยังครับ www.yutcareyou www.yutcareyou.com นะครับ ส่วนฮอตไลน์สายด่วนในการติดต่อโดยตรงกับรายการ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ 0819849735 0819849735 นะครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับเราไปตามดูเกี่ยวกับทิศทางแนวโน้มตลาดที่อยู่อาศัยตลาดอสังหาริมทรัพย์กันหน่อยดีไหมครับคือไม่ว่าจะมีตัวแปรที่จะกระทบต่อเราในรูปแบบไหนยังไงก็ตามเนี่ยแต่เรื่องปัจจัย4ครับเรื่องของที่อยู่อาศัยยังไงยังไงก็ยังคงมีความจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับการเล็ง การเลือก การพิจารณาที่จะหาที่อยู่อาศัยหรือว่าการทำการค้าการเป็นที่ตั้งธุรกิจอย่างไรเนี่ยตามที่ผมได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญอสังหาริมทรัพย์มาหลายต่อหลายท่านเนี่ยมักจะพูดตรงกันเลยบอกตัวแปรหลักๆเนี่ยมันก็คือเรื่องของทำเลครับคุณผู้ฟังทำเลทำเลทำเลอันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการเลือกอสังหาริมทรัพย์เลือกที่อยู่อาศัยเลือกทำเลที่ตั้งในการจะทำธุรกิจนะครับฉะนั้นวันนี้ครับพี่ต๋องของเรา คุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับจะมาอัปเดตตลาดคอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนะครับแนวไหนบ้างนะครับที่มีแนวโน้มจะเติบโตได้อีกแนวไหนบ้างมีโอกาสที่จะขยายเป็นชุมชนที่มีความหนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับแนวไหนบ้างที่มีโอกาสที่ราคาจะปรับเพิ่มสูงขึ้นและเป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปตามดูครับตลาดคอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายและก็ไฮไลท์ไปที่โซนแถวแถวตลาดภูวุฒากาศว่ากันว่าเป็นทำเลทองส่วนต่อขยายของสายสีเขียวทีเดียวและพี่ต๋องก็พร้อมแล้วนะครับที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
ขออัปเดตสำหรับตลาดคอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าซะหน่อยแต่ว่าขอโฟกัสไปที่ส่วนต่อขยายต่างๆนะฮะถ้าเอาเฉพาะส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าเนี่ยโซนไหนส่วนไหนน่าสนใจน่าโฟกัสมากที่สุดครับ
ครับก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็มีบทบาทสำคัญจริงๆนะครับที่จะทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในบ้านเราโดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าวันนี้นะครับทำเลหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะมาคุยกับคุณผู้ฟังก็คือส่วนต่อขยายของสายสีเขียว ซึ่งส่วนต่อขยายดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วงส่วนต่อขยายนั้นเนี่ยมีการเติบโตเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดมากนะฮะแล้วก็
เดี๋ยวนะ สีเขียวมีทั้งเขียวอ่อนและก็เขียวเข้มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือเส้นสีเขียวทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าคอนโดมิเนียมตรงไหนที่ขายดีที่สุดนะครับก็อาจจะสรุปได้ว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่ตั้งอยู่แถวรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้ม
เขียวเข้มมันก็มีอยู่สองฝั่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาฝั่งไหนครับ
ก็เป็นฝั่งช่วงจากตากสินถึงวงเวียนใหญ่นะครับอันนี้เนี่ยโซนดังกล่าวเนี่ยก็จะมีคอนโดมิเนียมเนี่ยเปิดตัวค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ขายออกไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอัตราที่น่าพอใจเพราะว่าจากจำนวนหน่วยที่เปิดเนี่ยช่วงตากสินถึงวงเวียนใหญ่เนี่ย 4,100 กว่าหน่วยเนี่ยขายไปได้
ครับ
3,400 กว่าหน่วยเหลือขายเพียง 600 กว่าหน่วยเท่านั้นนะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าราคาขายเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 120,000 บาทต่อตารางเมตรจะพบเลยว่าราคาขายที่ขายอยู่ประมาณ
ครับ
120,000 บาทต่อตารางเมตรมันคือสุขุมวิทนั่นเองตอนต้นๆ
ราคาน้องๆสุขุมวิทต้นๆเลยนะ
ใช่ครับที่
ตารางเมตรละ120,000เนี่ย
ครับแต่ทีนี้ว่าในส่วนต่อขยายเส้นสีเขียวเนี่ยมันมีหลายส่วนนะครับส่วนต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็ส่วนต่อขยายสีเขียวเข้มช่วงตลาดพลูถึงบางหว่าใครขับรถผ่านนะมีแต่คอนโดมิเนียมนี่ขึ้นอยู่เยอะมาก
ครับ ใช่ใช่ ช่วงตลาดพลูถึงบางหว่าใช่ไหม
นะ ใช่ครับก็ขายไปได้เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับจากจำนวนหน่วยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
3,000 กว่าหน่วยขายไปได้ 2,700 กว่าหน่วยเหลือขายเพียง 400 กว่าหน่วยเท่านั้น
ก็ 70-80% เหมือนกัน
ครับเฉลี่ย
ราคานี่สักเท่าไหร่ครับถ้าเกิดเป็นทำเลนี้
อยู่ประมาณ 63,000 บาทต่อตารางเมตรนะฮะ
เดี๋ยวนะครับพี่ต๋องครับคอนโด ที่ล้อไปกับรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายเขียวเข้มถ้าเป็นช่วงตลาดพลูถึงบางหว่าดูเหมือนว่าราคาคอนโดต่อตารางเมตรเนี่ยจะถูกกว่าช่วงสะพานตากสินถึงวงเวียนใหญ่จะถูกกว่าการเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนะพี่ต๋อง
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากทางตลาดพลูมันเป็นส่วนต่อที่ไกลออกไปนิดนึงนะฮะจะเป็นย่านทางฝั่งธนจริงๆแหละนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะตัดออกไปทางเพชรเกษมอะไรได้นะครับนั้นราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 63,000 ต่อตารางเมตรเนี่ยก็เป็นราคาที่ประมาณปานกลางนะฮะก็ไม่ได้แพงเกินไปหรือไม่ได้ถูกเกินไปนะครับ
ครับ ทีนี้ตั้งแต่แรกเลยผมขอความรู้พี่ต๋องไปว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่เกาะไปทางส่วนต่อขยายสายสีเขียวเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตกลงตรงไหนครับที่น่าโฟกัสน่าจับตามองมากที่สุดครับพี่ต๋องครับ
ครับก็ตรงช่วงระหว่างตากสินถึงวงเวียนใหญ่นะครับเป็นช่วงสีเขียวเข้มเนี่ยเป็นช่วงที่น่าสนใจที่สุดนะครับ
เอาแล้วถ้าอย่างนั้นโซนแถวแถวตลาดพลูวุฒากาศนะครับ
ทั้งตลาดพลูกับวุฒากาศเนี่ยก็จะเป็นอีกทำเลหนึ่งนะครับที่มีโอกาสนะเติบโตได้อีกเยอะนะครับเนื่องจาก
อ๋อนี่หมายถึงว่ากำลังจะโตมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันมาพร้อมบรรจบกันหมดแล้ว BTS ทุกอย่างวิ่งมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนทางด้านตลาดพลูวุฒากาศก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่วันนี้ถ้ามันมี BTS ไปแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าการเดินทางเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ตามแผนเนี่ยก็จะมีการเปิดสถานีเพิ่มใช่ไหมครับเส้นนี้ก็จะเป็นสถานีวุฒากาศกับสถานีบางหว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยย่านนี้ก็จะเป็นอีกย่านหนึ่งที่มีการเปิดตัวโครงการเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับมีคอนโดมิเนียมไปอยู่ในบริเวณดังกล่าวแล้วมันก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ครับ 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 ครับที่ต้องอยากจะถามต่อก็คือว่าแล้วแถวนั้นเนี่ยหาของกินง่ายไหมครับ
เยอะมากนะครับแถวด้านตลาดพลูนะตลาดพลูเดิมเนี่ยจริงๆตั้งอยู่ริมคลองบางหลวงใช่ไหมครับแล้วก็ในอดีตแล้วจริงๆก็จะเป็นเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมนั่นแหละครับ
ครับ
แต่ว่ามีการขุดคลองลัดเข้ามาเนี่ยก็จะกลายเพราะฉะนั้นก็จากคลองบางหลวงเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นลำน้ำสายหนึ่งเท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับแถวนั้นยังมีชุมชนที่ประกอบไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัดซึ่งก็ต้องเรียนว่าคนไทยเองเนี่ยมีความผูกพันกับวัดค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ครับ
วัดบริเวณดังกล่าวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ศิลปะมาจากทางด้านเป็นกระเบื้องเคลือบทางจีนซะมากกว่านะครับซึ่งเป็นย่านของตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่3นะ
ครับเห็นบอกว่าถ้าเกิดคนมาเที่ยววัดแถบนี้เนี่ยเขาบอกว่าวิหารก็ดีอุโบสถก็ดีมักไม่ค่อยมีช่อฟ้าใบลากาเหรอ
ฮะซึ่งท่าน ครับ ครับ
พี่ต๋อง
ใช่ครับใช่ครับก็จะใช้เป็นลักษณะเป็นกระเบื้องเคลือบจีนนะฮะมาตกแต่งลวดลายซึ่งก็จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะพบนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดดังๆที่เรา
อ๋อ ครับ
คุ้นกันก็คือวัดราชโอรสนะครับ
อ๋อ
หรือว่าวัดอินทารามวรวิหารเนี่ย
ครับ
วัดราชโอรสเนี่ยนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยตุ๊กตาหินแกะสลักจากประเทศจีนนั้นชัดเจนมากนะครับว่าศิลปะนะครับแล้วก็รายวิจิตรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้อิทธิพลมาจากศิลปะแบบจีนนะครับ
อืม ครับ เอ๊ะพี่ตองครับวัดราชโอรสเนี่ยถือว่าเป็นวัดประจำพระองค์ของรัชกาลที่3ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับนะครับเป็นวัดประจำรัชกาลที่3นะครับวัดราชโอรสนะครับซึ่งท่านเองก็ได้มีการปฏิสังขรณ์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นอารามหลวงด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยภายในพระอุโบสถนะครับอยากจะเชิญชวนเลยครับถ้า ท่านใดมีโอกาสแวะไปนั้นให้ไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็มีลวดลายแบบจีนเข้ามาผสมผสานด้วยนะครับกับศิลปะแบบไทยครับ
อ๋อ ครับ อยากจะดูภาพจิตรกรรมฝาผนังลวดลายแบบจีนต้องไปที่วัดราชโอรสนะครับวัดประจำรัชกาลที่3นะครับ
ครับครับ ครับ
ที่ได้ทรงปฏิสังขรณ์แล้วก็ถวายเป็นพระอารามหลวงนะครับแถวนั้นวัดดังๆเนี่ยมีอีกบ้างไหมครับพี่ต๋อง
ครับ มีครับก็มีวัดอินทารามวรวิหารนะครับซึ่งเป็นวัดสำคัญในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นวัดที่พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ เสด็จมาประกอบพระราชกุศลที่นี่เป็นประจำนะครับสุดท้ายนะครับที่วัดนี้ก็จะเป็น
ครับ
วัดที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระองค์ไว้ที่นี่นะครับ
อืม ครับเอาละครับเรื่องวัดดังๆวัดที่เราควรจะไปดูศิลปะวัฒนธรรมต่างๆแล้วเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยอาจจะชักหิวฮะ <laughs> แถวนั้นเนี่ยมีของอะไรให้กินอร่อยๆให้แวะรับประทานบ้างไหมครับพี่ต๋อง
ครับ เยอะมากนะครับแถวย่านตลาดพลูนะครับต้องบอกว่าเนื่องจากเป็นย่านเก่าแก่นะของชุมชนชาวไทยนะครับร้านอาหารร้านขนมแถวนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะอาจจะยกตัวอย่างนะครับก็มี
อืม ครับ
ข้าวหมูแดงตลาดพลูอันนี้ก็เป็นที่ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
ชื่อดังเลยอ่ะ
ใช่ครับนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ ราคาขายนี่ก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ
อืม
มีเอกลักษณ์ด้านน้ำที่ใช้ราดเนี่ยนะครับโอ้จะ สูตรนี่แบบสูตรเด็ดมากนะครับ
อืม
ถัดจากข้าวหมูแดงไปก็จะมีร้านบะหมี่ตรงเล้งนะครับ
อ๋อ
ร้านบะหมี่อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเส้นบะหมี่เขาจะเหนียวนุ่มมากนะครับ
ครับ
น้ำซุปก็อร่อยมากนะฮะแล้วก็อาจจะมี
อืม
ขายคู่ไปกับพวกก๋วยจั๊บเกาเหลาเครื่องในพวกนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่อยู่ในบริเวณเดียวกันหมดเลยนะครับ
ครับ นี่อะไรฮะร้านบะหมี่ตรงเล้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับนะครับ
ร้านบะหมี่ตรงเล้งนะฮะ
นอกนั้นก็จะมีขนมที่จะเป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เช่นขนมเบื้องยวนนะครับคนไทยโบราณชอบทานกันนะฮะก็จะมีถั่วงอกมีใส่กุ้งมีอะไรใส่เข้าไปแล้วก็เอาไข่ผสมกับแป้งขนมเบื้องยวนนี่ต้องเป็นขนมเบื้องยวนสุอาภานะครับจะอยู่ตรงตลาดพลูเลยนะถามแถวนั้นได้นะครับถ้าใครอยากจะไปอุดหนุนนะครับแต่ขอ
อืม ครับ อ่า อ๋อ ครับ เป็นร้านหรือว่าเป็นรถเข็น
เป็นรถเข็นครับนะฮะผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยขายอาหารขายอะไรเนี่ยถ้ามีฝีมือแล้วไม่ต้องกลัว
อ๋อ
นะครับ ไม่มีที่นั่งไม่มีร้าน ไม่มีหน้าร้าน มีรถเข็นแค่รถเข็นเราก็สามารถที่จะขายได้
คนกินลูกค้าก็มาซื้อแล้วกลับไปกินที่บ้านก็ได้ใช่ไหมครับ
นะครับใช่ครับ
แล้วไปลองมาครบทุกร้านได้อย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ก็ไปมาแล้วนะครับ ก็ยังยืนยันนะครับว่าโอเคนะครับ รสชาติที่ใช้ได้เลยนะครับ
กินเสร็จก็แจกป้ายเลยต๋องชวนชิม <laughs> กินได้เลยนะพี่ต๋องรับประกัน เรื่องของคุณภาพความอร่อยนะเอาละครับ แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากที่ท้องอิ่มแล้วเนี่ย ทีนี้ ปรากฏว่าไปดูแล้วปรากฏว่าก็เจอทำเลถูกใจ เจอบ้านถูกใจ เจอคอนโดถูกใจเนี่ยแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะมาซื้อบ้านซื้อทาวน์เฮาส์หรือซื้อคอนโดแถวนี้เนี่ยจะกู้ผ่านไหมเนี่ย พี่ต๋องมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับ เดี๋ยวนี้มันมีความสะดวกสบายมากมายนะครับ ผมเชื่อว่าไลฟ์สไตล์ของคนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพึ่งพาเรื่องของ mobile ค่อนข้างเยอะนั้นทางธนาคารกสิกรไทยเองก็จะมีนวัตกรรมที่เรียกว่า K Home Loan on Mobile นะครับก็คือการกู้บ้านรู้ผลฉับไวผ่านทางมือถือนั่นเอง เพียงแต่ว่าลูกค้านะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เป็นของ Home Buyer นะครับคลิกเมนู Loan แล้วก็เลือกไอคอนที่เป็น K-Bank นะครับท่านก็เข้าไปกรอกรายละเอียดส่วนตัวรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับ ระบบมันก็จะสามารถที่จะประมวลผลเบื้องต้นมา ว่าเราสามารถจะกู้ได้หรือไม่ได้เท่านั้นนะครับ
นี่คือ K Home Loan on Mobile ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กู้บ้านรู้ผลฉับไวผ่านมือถือนะครับ ต้องเป็นมือถือต้องเป็น iOS เท่านั้นก่อนในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ต้องเป็น iOS นะครับ
ส่วน Android นี่รอก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่า ผลมันออกมาว่าเราสามารถที่จะกู้ได้นะฮะก็ท่านก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ ที่สาขาของธนาคารกสิกรไทยได้เลยนะฮะธนาคารก็ มีบริการตรงนี้ที่จะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าทุกท่านแล้ว
เป็นการอนุมัติเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดอยากจะกู้ได้จริง ๆ ยังไงก็ต้องมาติดต่อกับทางธนาคารใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ขั้นตอนในการอนุมัติเงินกู้ซื้อบ้านของธนาคารกสิกรไทยใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่วันที่ไปยื่นขอกู้จนกระทั่งวันอนุมัติได้เงินเนี่ย รวมแล้วเนี่ยนานไหมครับพี่ต๋อง
คือเราแยกเป็นสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือถ้าเอกสารลูกค้าครบถ้วนถูกต้องนะครับ เราจะใช้วิธีการเรียกว่า pre-approve นะฮะ pre-approve เนี่ยเราจะ pre-approve ภายใน3วันนะฮะแต่ท่านเมื่อ pre-approve ผ่านแล้วนะครับ เราก็จะใช้ ประเมินหลักประกันใช่ไหมครับ ประเมินหลักประกันแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันเท่านั้นเองนะเบ็ดเสร็จก็ประมาณสัก 7-10 วันท่านก็จะได้รับเงินกู้ไปแล้วนะครับ
ดีครับดีครับเอาละครับ สอบถามเพิ่มเติมเรื่องนี้ได้ที่ไหนยังไงบ้างครับพี่ต๋อง
ครับ สอบถามได้ที่ K Contact Center ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ 02 888 8888 นะครับ
02-888-8888 เบอร์เดิมเลยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่ต๋องครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณผู้ฟังครับพี่ต๋องนะครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับมาวาดภาพให้เราเห็นเลยว่าตลาดคอนโดมิเนียมแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายและก็โฟกัสไปที่ตลาดพลูวุฒากาศนั้นทำไมถึงเป็นทำเลทองส่วนต่อขยายของสายสีเขียวนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงย่านตลาดพลูเนี่ยใครที่เป็นนักชิมเนี่ยก็คงจะรู้ดีว่ามีแหล่งอาหารการกินมีร้านอร่อยๆเนี่ยหลายร้านนะครับอย่างที่พี่ต๋องก็มาเล่าให้ฟังร้านข้าวหมูแดงตลาดพลูนะครับบะหมี่ตงเล้งหรือว่าขนมเบื้องยวนนะครับเนี่ยเป็นรถเข็นนะครับแต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ มีขายนมจิตรลดาก็มีด้วยนะครับใครสนใจจะแวะเข้าไปชิมก่อนแล้วค่อยไปดูทำเลที่ตั้งของคอนโดมิเนียมก่อนจะไปเลือกซื้อเลือกหาแถวนั้นก็ได้นะครับเป็นอีกข้อมูลหนึ่งซึ่งนอกจากจะเป็นที่อยู่ที่เป็นทำเลทองแล้วก็ยังมีของอร่อยๆให้ทานกันด้วยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวมีข่าวดีมาบอกต่อเลยครับคุณผู้ฟังสำหรับท่านที่เล็งๆไว้สมมุตินะฮะไปดูคอนโดแถวๆตลาดพลูวุฒากาศไว้แล้วปรากฏว่าแหมถูกตาต้องใจเอาละคงจะต้องมาซื้อหาที่อยู่อาศัยโซนแถวนี้แหละนะครับที่บอกข่าวดีคืออะไรครับช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยได้ออกแพ็กเกจนะครับสำหรับสินเชื่อบ้านที่มีความน่าสนใจ สินเชื่อบ้านที่ว่าก็คือแคมเปญสินเชื่อบ้านกสิกรไทย at Home Banking Solution หรือว่า Miracle Eyes นะครับเป็นการมอบแพ็กเกจระบบแจ้งเหตุอัจฉริยะผ่านกล้องวงจรปิดเชื่อม 88 สถานีตำรวจนครบาลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมวงเงินคุ้มครองแก่ลูกค้าสินเชื่อบ้านกสิกรไทยซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยมีตั้งแต่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงนู่นเลย 31 มีนาคมปีหน้านะครับ 31 มีนาคมปีหน้าพี่บูครับท่านรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณชาติชายพยุหนาวีชัยนะครับพี่บูบอกว่าการที่ธนาคารกสิกรได้พัฒนาแนวคิด Digital Home Loan เพื่อจะให้สอดรับกับแนวโน้ม Digital Lifestyle แล้วก็เป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำบนโลกดิจิทัลก็เลยมีการพัฒนานวัตกรรมบริการสินเชื่อบ้านที่ตรงกับรูปแบบการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดธนาคารกสิกรไทยได้เสนอโครงการสินเชื่อบ้านกสิกรไทย at Home Banking Solution หรือว่า Miracle Eyes เงื่อนไขเป็นอย่างไรสำหรับลูกค้าที่กู้สินเชื่อบ้านกสิกรไทย วงเงินตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไป วงเงินตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับแพ็กเกจ Miracle Eyes นวัตกรรมที่จะช่วยป้องกันบ้านถูกโจรกรรม ให้ลูกค้าสินเชื่อบ้านธนาคารกสิกรไทย ประกอบไปด้วย กล้องวงจรปิด พร้อมระบบแจ้งเหตุอัจฉริยะ ที่เชื่อมต่อกับตำรวจนครบาลรวม 88 สถานี ยังไม่พอนะครับยังมีวงเงินคุ้มครองการโจรกรรมสูงสุดถึง 60,000 บาทนาน 1 ปี โดยไม่ต้องเสียค่าบริการ Miracle Eyes นาน 3 เดือนนะครับ แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในราคาพิเศษจาก TOT และบัตรเครดิต K-Home Smile Club จากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ ซึ่งธนาคารกสิกรไทยก็เป็นธนาคารแห่งแรกแหละครับ ที่นำเสนอลูกค้าสินเชื่อบ้านด้วยโซลูชันครบวงจร ที่จะช่วยดูแลความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของเจ้าของบ้าน โดยการร่วมมือกับหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น TOT ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาล ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเมืองไทยประกันภัย ซึ่งก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสินเชื่อบ้านกสิกรไทย มีที่อยู่อาศัยที่อุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับ Miracle Eyes ผมขยายให้ฟังหน่อย นี่เป็นนวัตกรรมระบบแจ้งเหตุอัจฉริยะที่ TOT ร่วมมือกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลพัฒนาขึ้น เพื่อจะให้บริการแก่ประชาชนในเขตกรุงเทพ โดยใช้เทคโนโลยีกล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV และก็ซอฟต์แวร์ระบบรักษาความปลอดภัย เชื่อมโยงไปยังสถานีตำรวจ ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลรวม 88 สถานีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดย TOT จะทำหน้าที่เป็นผู้เชื่อมโยง ศูนย์สั่งการควบคุมกับกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ที่บ้านของผู้รับบริการ เพื่อป้องกันการโจรกรรม แล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตั้งแต่ 7 พฤศจิกายนปีนี้ถึง 31 มีนาคมปีหน้านะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Contact Center 02 888 8888 02 888 8888 นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนขออนุญาตงดกิจกรรมนะครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ K-Home Smile Club บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน K-Home Smile Club ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517